สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ อี พี ที่ แปดสิบสอง นะคะ เรามาเรียนคำว่า ในเวลาเดียวกัน พร้อมกัน กันนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ เด็กคนนั้น หัวเราะ และร้องไห้ในเวลาเดียวกัน เด็กคนนั้น หัวเราะ และร้องไห้ ในเวลาเดียวกันあの子は笑うと同時に泣いたเด็กคนนั้น หัวเราะ และร้องไห้ในเวลาเดียวกัน หรือจะพูดว่า เด็กคนนั้น หัวเราะ และร้องไห้พร้อมกัน ก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ชอบคนสองคนในเวลาเดียวกันไม่ได้ ชอบคนสองคนในเวลาเดียวกันไม่ได้ 同時に二人の人を好きになれませんชอบคนสองคนในเวลาเดียวกันไม่ได้ ชอบคนสองคนพร้อมกันไม่ได้ ต่อไปนะคะ ทำสองอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้ ทำสองอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้ 同時に二つのことはできないทำสองอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้ ทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ ประโยคต่อไปค่ะ ฉันกับเขาอยู่ที่นั่นในเวลาเดียวกัน ฉันกับเขาอยู่ที่นั่นในเวลาเดียวกัน私と彼は同時にそこにいましたฉันกับเขาอยู่ที่นั่นในเวลาเดียวกัน ประโยคต่อไปค่ะ เกิดฝนตกหนัก และลมแรงในเวลาเดียวกัน เกิดฝนตกหนัก และลมแรงในเวลาเดียวกัน激しい雨と強風が同時に起こったเกิดฝนตกหนัก และลมแรงในเวลาเดียวกัน เกิดฝนตกหนัก และลมแรงพร้อมกัน ต่อไปค่ะ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำงานหลายโปรแกรมพร้อมกันได้ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำงานหลายโปรแกรมพร้อมกันได้このノートパソコンはいろんなプログラムを同時に実行することができるโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำงานหลายโปรแกรมพร้อมกันได้ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ทำงานหลายโปรแกรมในเวลาเดียวกันได้ ประโยคต่อไปนะคะ วันนี้มีการแข่งขันบาสเกตบอล และการแข่งขันวอลเลย์บอลพร้อมกัน วันนี้มีการแข่งขันบาสเกตบอล และการแข่งขันวอลเลย์บอลพร้อมกัน 今日はバスケットボールの試合と同時にバレーボールの試合も開催された。วันนี้มีการแข่งขันบาสเกตบอล และการแข่งขันวอลเลย์บอลพร้อมกัน วันนี้มีการแข่งขันบาสเกตบอล และการแข่งขันวอลเลย์บอลในเวลาเดียวกัน ต่อไปนะคะ พวกเราร้องเพลงพร้อมกัน พวกเราร้องเพลงพร้อมกัน 私たちは同時に歌いました。พวกเราร้องเพลงพร้อมกัน ต่อไปค่ะ พวกเขาเริ่มพูดพร้อมกัน พวกเขาเริ่มพูดพร้อมกัน 彼らは同時に話し始めました。พวกเขาเริ่มพูดพร้อมกัน ประโยคต่อไปค่ะ ทั้งสองคนกำลังหยิบรีโมทพร้อมกัน ทั้งสองคนกำลังหยิบรีโมทพร้อมกัน 二人とも同時にリモコンを取ろうとした。ทั้งสองคนกำลังหยิบรีโมทพร้อมกัน ประโยคต่อไปนะคะ พวกเรามาถึงพร้อมกัน พวกเรามาถึงพร้อมกัน 私たちはそこに同時に着いた。พวกเรามาถึงพร้อมกัน ต่อไปค่ะ ทุกคน อย่าพูดพร้อมกัน ฟังไม่ทัน ทุกคน อย่าพูดพร้อมกัน ฟังไม่ทัน みんな一斉に話しかけないで聞き取れませんでした。ทุกคน อย่าพูดพร้อมกัน ฟังไม่ทัน ต่อไปค่ะ ถ้ากินทุเรียนกับโค้กพร้อมกัน อันตรายเหรอ ถ้ากินทุเรียนกับโค้กพร้อมกัน อันตรายเหรอ ドリアンとコーラ同時に食べると危ないถ้ากินทุเรียนกับโค้กพร้อมกัน อันตรายเหรอ ต่อไปนะคะ นิตยสารใหม่ จะวางขายที่ไทยและญี่ปุ่นพร้อมกัน นิตยสารใหม่ จะวางขายที่ไทยและญี่ปุ่นพร้อมกัน 新しい冊子はタイと日本で同時に発売されます。นิตยสารใหม่ จะวางขายที่ไทยและญี่ปุ่นพร้อมกัน ต่อไปค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ จะออกอากาศพร้อมกันทั่วโลก ซีรีส์เรื่องนี้ จะออกอากาศพร้อมกันทั่วโลก このシリーズは世界中で同時に放送される予定だ。ซีรีส์เรื่องนี้ จะออกอากาศพร้อมกันทั่วโลก ต่อไปมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อหนึ่ง ประโยคนี้ พูดเป็นภาษาไทยว่าอะไรคะ โอเคค่ะ ไปดูคำตอบกันค่ะ พวกเราเริ่มพูดพร้อมกัน พวกเราเริ่มพูดพร้อมกัน ข้อสอง ประโยคนี้ พูดเป็นภาษาไทยว่าอะไรคะ โอเคนะคะ ไปดูคำตอบกันค่ะ ฉันรู้สึกโกรธและเสียใจในเวลาเดียวกัน ฉันรู้สึกโกรธและเสียใจในเวลาเดียวกัน ฉันรู้สึกโกรธและเสียใจพร้อมกัน โอเคค่ะ ทุกคนทำได้หรือเปล่าคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ